โรงเรียนอุดรธรรม <coughs> สมัย <coughs> เป็นผอ.สมัย ในช่วงเอารูปเหมือนหลวงตาไป มอบนะ ช่วงนั้นช่วง <coughs> วันก่อนก็ไป โรงเรียนที่ อำเภอศรีสงคราม หลวงปู่ท่าน เอา <coughs> คือไปรับผ้าป่า เขาทางโรงเรียนเขาไป เขามีวงดนตรี มีครู แล้วก็นักเรียน ก็ไป แสดง อะไรดนตรี เปิดหมวก คนก็คงจะเมตตาเห็นเด็ก เขาก็เลยบริจาคมา พอได้มาเขาก็อยากจะทำบุญ เข้าคลังหลวง ก็เลยไป เดินทางไปรับ น้ำใจนี้ เพราะว่าการ ไม่ใช่ของง่ายๆในสมัยที่หลวงตาท่าน กว่าจะทำให้คนได้รู้จัก คุณค่าของทุนสำรอง คนไม่ค่อยรู้ในสมัยนั้น มองไม่เข้าใจ ว่ามีความสำคัญยังไงบ้าง กว่าหลวงตาท่านจะทำให้จนกระทั่งเป็นที่เข้าอกเข้าใจ เข้าใจไม่พอต้องรู้จักปกรู้จักรักษา รู้จักคุณค่าของทรัพย์กองนี้ <coughs> คนที่จะพอรู้ได้บ้างเนี่ยก็อาจจะต้องเรียน แต่เรียนมาก็เรียนแค่ในตำรา ไม่ได้ซึ้งอะไร เพราะมันเป็น วิชา ด้านเศรษฐศาสตร์มหภาค นี่ก็เรียนมา แต่ร่ำเรียนมาก็ไม่ได้ซึ้งใจ ไม่ได้เห็นความสำคัญอะไรมากมาย ในตำราก็ไม่ได้เขียนถึงความสำคัญ เขียนแค่ว่าทุนสำรองของชาติ จะต้องใช้ทรัพย์สินที่มีค่ามั่นคง เอาไว้ในทรัพย์กองนี้ก็เรียนแค่นั้น เพื่อที่จะเป็นหลักประกันของแต่ละชาติแต่ละชาติ ในการทำมาค้าขายซึ่งกันและกัน ก็เรียนแค่ประมาณนี้แหละ ไม่ได้เรียนลึกซึ้ง พอมาอยู่กับหลวงตารู้สึกจะลึกซึ้งจะ มากกว่า ว่า ทุนสำรองเนี่ยค้ำค่าเงิน ในชาตินั้นๆเลยทีเดียว เงินในชาติเนี่ยไม่ได้มีค่าถ้าไม่มีทุนสำรอง การที่มีค่าสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ ก็เพราะว่ามีทรัพย์ที่แท้จริง อยู่ที่ทุนสำรองนี่แหละ พวกเราเนี่ยทรัพย์ไม่แท้จริง เราเป็นเพียงกระดาษ เป็นเพียงกระดาษที่เอามาประทับตาให้เป็นลวดลายของเงินตรา เงินตราหรือเป็นเหรียญกระสาบ เพื่อเป็น อะไร สัญลักษณ์แทน การซื้อการขายแลกเปลี่ยนที่เป็นที่ยอมรับได้ แต่ก็ไม่ได้มีค่าตามนั้นจริง เงินก็ไม่ได้ว่าเป็นเงินตามมูลค่าของเงินจริง กระดาษก็เป็นเพียงเศษกระดาษ เป็นเพียงกระดาษธรรมดาจะมีค่าอะไรใช่ไหม แต่สิ่งที่มีค่าจริงๆเลยแหละคือทุนสำรอง ที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มีค่า มีราคา เป็นที่ยอมรับ ถ้าทุนสำรองพังปุ๊บ กลายเป็นเศษกระดาษเลย นี่มารู้ชัดเจนอย่างมากในสมัยหลวงตา เพราะฉะนั้น การที่รู้แล้วแล้วไม่รู้จักรักษาไม่เห็นคุณค่าก็แสดงว่ารู้ไม่จริง เป็นเพียงแค่รู้ในตำรา รู้แบบปริยัติ <laughs> รู้แบบหนอนแทะกระดาษ แต่เป็นปริยัติในทางโลก <laughs> ไม่ใช่ปริยัติในทางธรรม รู้จริงต้องเห็นคุณค่าจริงๆ ต้องตระหนักแบบหลวงตา หลวงตาท่านเป็นพระอรหันต์ ที่ไม่ได้ ติด ในเงินในทองอีกต่อไปแล้ว แต่ท่านกลับสอนให้เราเนี่ย เห็นคุณค่า การเห็นคุณค่ามันก็ต้องปกป้อง การปกป้อง มันก็เหมือนยึดติด เพราะนั้นคนก็เลยไปสอนหลวงตา ว่าหลวงตาเนี่ย ยังยึดติดในเงินในทองอยู่นะกลายเป็นอย่างนั้นไป <laughs> ก็เราเหมือนเรายึดติดพ่อแม่ เนี่ยเราเกิดมาเราต้องอาศัยใครจะมาป้อนข้าว ป้อนข้าวก็ยังไม่เป็น ล้างก้นก็ยังไม่เป็น อาบน้ำอาบท่าก็ยังไม่เป็น ก็ต้องอาศัยพ่อแม่ ไม่ยึดติดพ่อแม่ไม่ยึดติดบุคคลผู้มีอุปการะแก่เรา จะไปยึดติดใคร เพราะนั้นก็ต้องอาศัยการยึดติด แม้เมื่อมาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ยังต้องยึดติดพระพุทธเจ้าท่านสอน ท่านสอนเลย ที่พึ่งอื่น ไม่มี เราไม่มีที่พึ่งอื่นเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นี่สูงสุดในชีวิตของเรา เราจะไม่พึ่งสิ่งอื่นที่ท่านสวดมนต์นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธธัมโมสังโฆเมสรณังวรัง นั่นแหละนี่ด้วยการกล่าวความสัตย์ความจริงนี้อะไรเนี่ยนั่นแหละ นี่คือกล่าวอย่างให้เป็นคำสัตย์ ให้เป็นความ สัตย์ความจริงไม่ได้กล่าวลอยๆไม่ได้กล่าวตามตำรับตำราไม่ได้กล่าวตามที่เขากล่าวกันแต่กล่าวด้วยความเข้าอกเข้าใจในใจเลยว่าในชีวิตของเรานี่เราจะไม่เอาสิ่งอื่น ให้เป็นที่สูงสุดในชีวิตของเราก็คือท่านให้ยึดจะต้องยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อน พอยังไม่ทันจะอะไรก็ ปล่อยวางนะ อะไรที่เป็นความดีนะมักจะสอนให้ปล่อยวาง แต่อะไรที่เป็นความชั่วเนี่ย อะไรไม่ดีทั้งหลายความเลาะแหละความขี้เกียจขี้ค้านเนี่ยไม่เคยสอนให้ปล่อยวางเลย เวลา นอน อะไร หัว อยู่บนหมอนหลังอยู่บนเสื่ออะไรเงี้ย ท่านไม่สอนท่านสอนให้เราเข้าทางจงกรมสอนให้เรานั่งภาวนา อย่าไปยึดติดในเสื่อในหมอนอย่าไปยึดติดในความผาสุขสบายจากการกินการหลับการนอน ให้ปล่อยวางสิ่งนั้นแต่ให้ยึดติดคำสอนของพระพุทธเจ้า พอยึดแบบนี้แล้วเราจะดีขึ้น ยึดแบบนี้แล้วเราจะปล่อยวางได้เป็นลำดับไป ถ้าเราไม่ยึดติดคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย มันจะไปยึดติดสิ่งอื่นเพราะนั้นท่านจึงบอกว่าให้ อย่าไปยึดถือในสิ่งอื่นๆให้เอาท่านนี้แหละเป็นที่พึ่งเนี่ยเห็นไหม เพราะนั้น <coughs> พอหลวงตาท่านมาสอนให้พวกเรารู้จักคุณค่าของทรัพย์สินเงินทองที่มีความสำคัญต่อชีวิตเราทั้งชีวิตเลย ไม่ได้เราคนเดียวด้วยคนแวดล้อมเราได้รับผลกระทบกระเทือนไปหมดพอท่านมาสอนก็เลยบอกว่าหลวงตานั่นแหละนะไปยึดมั่นถือมั่น ในทรัพย์สินไปหวงแหน เป็นพระต้องไม่หวงแหนต้องไม่ห่วง <laughs> สอนหลวงตา เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ในการที่สอนให้คนรู้จักทุนสำรอง เพราะฉะนั้นเมื่อมีในยุคนี้ หลวงตาท่านก็นิพพานไปแล้วแต่ยังมี โรงเรียนหรือยังมี องค์กรที่เห็นคุณค่าอยู่ เพราะนั้นหลวงปู่ท่านจึงไป ที่ไปแล้วสงเคราะห์มากกว่าผ้าป่านั้นซะอีก นี่พอไปแล้วเนี่ยไปสงเคราะห์ไปให้ทุนการศึกษาแก่โรงเรียนเพราะเป็นโรงเรียนที่มีโอกาสที่จะถูกปิด เด็กนักเรียนมีแค่ไม่ถึง50คน เขาจะส่งงบมาหรือเปล่า เขาจะต้องให้พึ่งตัวเองเพราะว่า เป็นโรงเรียนขนาดเล็กไม่ผ่านเกณฑ์รู้สึกจะเท่าไหร่80หรือ120นะสมัยนี้ <laughs> นั่นแหละ ถ้าเกณฑ์เท่านี้ถ้าเกณฑ์ต่ำกว่านี้จะเป็นยังไงเนี่ยเขามีเกณฑ์ เพราะฉะนั้นก็มีความสุ่มเสี่ยงนี่ก็ช่วย เมื่อต้องพึ่งพาตัวเองพึ่งงบประมาณได้ยากนี่ก็ไปเลยไปช่วยมากกว่าที่รับผ้าป่าด้วยซ้ำไป พอไปรับนี่คือรับน้ำใจ เดินทางก็ไกล เอาของเล่นไปให้เอาเป้ไปให้เด็กตื่นเต้นกันเด็ก นี่แหละ อยู่อำเภอศรีสงครามที่ติดกับอำเภอนาว่า อำเภอศรีสงครามเนี่ยก็เป็นอำเภอที่หลวงตาท่านเคยไปจำพรรษานะ จะว่าไม่พิเศษ ก็พิเศษ รู้สึกเป็นที่จำพรรษาของหลวงตา ท่านไปจำพรรษาพรรษาหนึ่ง ในสมัยอยู่ข้างๆแม่น้ำ สงครามแม่น้ำศรีสงคราม แม่น้ำสงครามหรือแม่น้ำศรีสงครามฮะ ใครอยู่ศรีสงครามอ่ะนั่นน่ะ แม่น้ำชื่ออะไร แม่น้ำสงครามหรือศรีสงคราม แม่น้ำสงคราม นะแต่อยู่อำเภอศรีสงคราม นี่แหละหลวงตาท่านไปจำพรรษา อยู่ ในสมัยที่ท่านเป็นพระหนุ่มออกปฏิบัติใหม่ๆเป็นภาวะที่จิตใจท่าน มั่นคงจากสมาธิแล้ว ท่านเคย จิตเสื่อม เพราะการมาทำกลด ตอนที่ท่านออกธุดงค์จากอำเภอจักราช โคราช ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มา กลดคงจะเสียหาย ท่านเลยมาซ่อมแซมมาทำ ที่บ้านเกิดท่าน คือบ้านตาด พอทำกลดจิตใจก็ต้องไปคิดไปอ่านอยู่กับการทำกลด ว่าจะประกอบส่วนไหนยังไง ปรากฏว่าจิตที่เคยตั้งมั่นได้ทำความสงบได้ทุกครั้งไป ปรากฏว่าเริ่มไม่สงบ เริ่มไม่สงบ ท่านเรียกภาวะนี้ว่าจิตเสื่อม จิตปกติอย่างพวกเราเนี่ยคือจิตที่ไม่เคยเจริญนะต้องว่างั้น หลวงตาเนี่ยคือจิตที่เคยเจริญแล้วนะท่านอยู่อำเภอจักราชเนี่ยเจริญ เพราะท่านทำความเพียรทั้งพรรษาเลย ทำความเพียรทุกครั้งที่ทำจิตสงบได้ทุกครั้งที่ทำจิตสงบได้คือจิตเจริญ คราวนี้พอมาทำกลดปั๊บจิตที่เคยเจริญคราวนี้เริ่มทำได้บ้างไม่ได้บ้าง เอาจนกระทั่ง ไม่ค่อยจะได้หรือไม่ได้ นี่แหละท่านบอกร้อนรุ่มมาก ท่านเปรียบเหมือนคนมีเงินมีทองเป็นหมื่นแสนล้าน เคยร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วแล้วอยู่ๆกลายเป็น หนี้เป็นสินกลายเป็นคนยากจนขึ้นมา ในชั่วพริบตาเพราะกิจการงานล้มละลาย ภาวะที่เคยเป็นเศรษฐีแล้ว สูญเงินสูญเงินกลายเป็นคนธรรมดา มันทุกข์มากกว่า คนธรรมดาที่ไม่เคยมีเงินมีทองอะไร หรือมีหนี้สินอยู่เป็นประจำชีวิตอย่างนี้นี่ก็คือจิตที่ไม่เคยเจริญเลย ไม่ทุกข์เท่ากับจิตที่เคยเจริญแล้วแล้วก็เสื่อมลงมาต่อหน้าต่อตาท่านว่า นี่คือภาวะจิตเสื่อม จิตอย่างพวกเราท่านที่ไม่เคยฝึกคือจิตที่ไม่เคยเห็นความเจริญเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ทุกข์สุขทุกข์สุขตามประสีภาษาชาวโลกแต่ผู้ที่เกิดผลของสมาธิขึ้นมาแล้ว แล้ว ล้มไปต่อหน้าต่อตาทำไม่ได้ตั้งไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ยโอ้ท่านบอกร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ ในครั้งพุทธกาลจึงมีพระที่ท่าน ได้ฌานแล้วก็เสื่อม ได้ฌานแล้วก็เสื่อมได้แล้วเสื่อม ในที่สุดท่าน จะฆ่าตัวตายเลย พระอะไรหลวงพ่อชื่อ หลวงพ่อท่านจำโคธิกะ เป็นพระในครั้งพุทธกาลท่านเอามีดปาดคอเลย ท่านบอกหลวงตาเนี่ยท่านเสื่อมแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเนี่ย ท่านก็ยังมีความคิด ประวัติอยู่ ว่าเหมือนกับตายยังจะดีสักกว่าที่จะมาอยู่ในภาวะที่มันร้อนอย่างนี้เนี่ยท่านเกือบนะเผอิญท่านได้หลวงปู่มั่นแก้ให้ เพราะฉะนั้น ภาวะท่านจึงเห็นโทษโทษอันที่หนึ่งก็คือโทษของการที่ติด ในความสุขประเภทนี้ เนี่ยแล้วก็เสื่อมไปเนี่ยมันทุกข์ร้อนแสนสาหัส นั่นแหละแล้วท่านก็เห็นโทษของการที่ไปยุ่งกับหน้าที่การงาน ที่ไม่รักษาจิตจิตใจรักษาไม่เป็น เนี่ยท่านไปยุ่งกับกลดเพียงแค่คันเดียวของการทำกลดจิตเสื่อมเลย เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนพระว่าอย่าไปยุ่งกับงานก่อการสร้าง อย่าไปยุ่งกับงานต่างๆนานาที่เป็นงานภายนอก มันมีโอกาสที่จะทำให้เราปล่อยจิตปล่อยใจไปแล้วจะกลับมาคุมให้สงบเนี่ยยาก นี่แหละถ้าเคยสงบแล้วแล้วมันไม่สงบอีกมันร้อนทุกข์ร้อนมากๆเลยว่ากันเถอะ เพราะนั้นท่านจึงสอน ท่านไปอยู่กับหลวงปู่มั่นก็ต้องได้แก้จากภาวะจิตเสื่อม นี่แหละหลวงปู่มั่นก็เลยเหมือนกับให้เริ่ม บริกรรมพุทโธ ให้ถี่ตลอดทั้งวันทุกหน้าที่การงานท่านเลยจับพุทโธตลอด แม้กระทั่งปัดกวาดเช็ดถูอะไรท่านก็ประคับประคองพุทโธพุทโธพุทโธไม่ปล่อยจิตปล่อยใจส่งออกเลย นั่นแหละใช้เวลาปีกว่าถึงจะค่อยๆคืนกลับมาได้ พอคืนกลับมาได้ ได้สมาธิคืนกลับมาได้เนี่ยที่ท่านไปอยู่ที่ศรีสงครามในพรรษานั้นน่ะท่านได้แล้วได้กลับมาแล้ว ภาวะนั้นเป็นภาวะที่ท่าน ยังไม่ทราบนะในเวลานั้นว่าท่าน กำลังติดสมาธิ <laughs> ติด นั่นนะ ติดศีลติดศีล ก็เป็นอันตรายติดตำราติดตำราติดคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยปฏิบัติไม่เคยรักษาศีลเท่าไหร่ ติดขึ้นมาก็อันตรายเพราะมันจะเกิดความลำพองว่าเราเนี่ยมีความรู้ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเยอะแยะไปหมดเพราะนั้นจะมีนิสัยจับผิด ไม่ได้รู้เพื่อแก้เรารู้เพื่อแก้เราเนี่ยถูก จะอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอแต่ส่วนใหญ่รู้แล้วจะเริ่มคนนั้นแย่พระองค์นู้นแย่พระองค์นี้แย่เพราะนั้นคนที่ติดตำรับตำราเนี่ยมักจะได้ดูถูกพระอรหันต์เยอะมากเลย พอไปใช้ตำรับตำราคงไปใช้กับพระบางประเภทไม่ได้ประเภทที่ท่านภาวะภายในดีแต่ภายนอกท่านดูหลุกหลิกดูลุกลี้ลุกลนอะไรก็มีเหมือนกัน นั่นแหละดูท่าน อาจจะเรียกกันว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองอย่างนี้เราไปดูในตำรับตำราพอเราไปดูแต่ภายนอกเราไม่ได้รู้ภายในเพราะไม่เคยสนใจภายในติดตำราเลยเป็นบาป บาปแล้วเกิดความสงสัยดีไม่ดีสงสัยแม้กระทั่งคำสอนเพราะไม่เคยปฏิบัติ ไม่คำสอนของพระพุทธเจ้าซะเองเลยกลายเป็นผู้ต่อต้านพระพุทธเจ้าท่ามกลางตำรา ติดศีลก็เกิดความยึดว่าเรานี่ ดีกว่าใครเขา คนนั้นยังไม่เท่าคนนี้คนนี้อะไรเกิดความดูถูกเพราะว่าไม่ได้แก้ใจ มีแต่ศีลแต่ยังไม่แก้ใจความดูถูกไม่รู้เท่าทันในใจเราความดูถูกเพราะเราถือตัวขึ้นมามันก็มาจากใจ นี่กดเขายกตัวขึ้นมานี่ก็พลาดติดศีลอันนี้ติดสมาธิ พอติดสมาธิปุ๊บนี่จะคิดว่าสมาธินี่คือ นิพพานเลย นี่ในสิ่งที่ในภาวะที่หลวงตาท่านเป็นในช่วงเวลานั้นเนี่ยท่านถึงเอามาพูดถึงโทษของการติดสมาธิ นี่อันตราย ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นที่ลงใจเนี่ยจะไม่มีใครแก้ได้เลยตลอดทั้งชีวิตก็จะติดสมาธิเข้าใจว่าสมาธิคือนิพพาน คิดว่าบรรลุธรรมเรียบร้อยแล้วไม่มีธรรมที่จะต้องทำให้เหนือไปกว่านี้อีกต่อไปแล้ว ทั้งที่เป็นเพียงสมาธิแบบนี้ ท่านก็ เรียกว่าอาจจะเป็นสมาธิที่ยังไม่ได้มี ด้าน อะไรยังไม่ได้สมาธิที่ ถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นพระอริยบุคคลก็ได้ ท่านก็ไม่ได้มาพูดแจกแจงนะท่านไม่ได้มาพูดแจกแจงท่านเพียงก็ว่าเห็นโทษของสมาธิถ้ายังเป็นเพียงฌานโลกี เป็นสมาธิแบบฤาษีชีไพรที่ไม่ได้มีสัมมาสมาธิไม่ได้มีสัมมาทิฏฐิเข้าไปประกอบ เสื่อมขึ้นมา เรียกว่าถือตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นนิพพาน คิดว่าตัวเองได้นิพพานไปตลอดคราวนี้ก็จะปรามาสพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่ท่านเป็นของจริง เพราะว่าสำคัญผิด นี่ก็มีอยู่ในครั้งโบราณถึงได้มี พวกนักบวชนอกศาสนาที่ท่านภาวนาท่านก็ได้ฌานนะได้ฌานสมาบัติได้รูปฌานได้ฌานได้ อะไรต่ออะไร พระพุทธเจ้าท่านกลับใช้คำว่าโอ้ชิบหายแล้วหนอท่านตั้งใจจะไปโปรดอาจารย์ของท่านนะอาฬารดาบสอุทกดาบสนี่ท่านก็ได้สมาบัตินะ ได้ฌาน ชั้นสูงเลย ท่านจะไปโปรดปรากฏว่าท่านละสังขารเสียไปก่อนมรณภาพไปก่อน ท่านก็ว่าโอ้ชิบหายแล้วหนอท่านว่าเพราะอะไรเพราะจะต้องไปเกิดเป็นพรหมเป็นรูปประพรหมเป็นอรูปประพรหมตามความรู้สภาวะของจิต ที่ติดในสมาธิติดในฌานในสุดก็จะต้องไปเกิดเป็นพรหมอยู่นานมากมายพระพุทธเจ้าผ่านไปไม่รู้กี่พระองค์กี่พระองค์ก็ยังเป็นพรหมอยู่อย่างนั้น จนถือว่าตัวเนี่ย มั่นอะไรอยู่ในสภาวะที่เป็นอมตะอย่างนั้นยิ่งไม่ฟังใครเลยเพราะถือว่าเรานี่โอ้ย ที่สิ่งอื่นเปลี่ยนแปลงไปหมดเราเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเราเนี่ยมั่นคงเราเป็นของแท้นะเห็นไหมเนี่ยที่พระพุทธเจ้าไปโปรดอะไรพกาพรหมเหรอหลวงพ่อ <laughs> ก็เพราะอันนี้แหละเพราะไปเป็นมิจฉาทิฏฐิคิดว่าตัวเองนี่ยั่งยืนพระพุทธเจ้าเปลี่ยนไปไม่รู้กี่พระองค์แล้วตัวเองยั่งยืนกว่านะเห็นไหม เนี่ยพระพุทธเจ้าต้องไปปราบนะ โชคดีนะที่พระพุทธเจ้าท่านยังไปปราบ เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของสมาธิที่ติดเนี่ยจึงอันตรายแทนที่จะได้มรรคผลนิพพานตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระองค์แรกก็เลยต้องเสียเวลาไปอยู่เนิ่นนาน เพราะนั้นท่านจึงสอนให้เราจะต้อง เอาศีลสมาธิปัญญาให้พอดีพอเหมาะกลมกลืน ผสมกลมกลืนเดินปัญญาตั้งแต่ต้นทางนี้เลยปัญญาก็มีขั้นหยาบนี่มีขั้นหยาบอะไรที่เป็นความดีทั้งหลายเอาอะไรที่ไม่เป็นความดีทั้งหลายสลัดทิ้งให้ได้ปล่อยวางให้ได้นี่แหละท่านไม่ให้ประมาทเพราะฉะนั้นจึงพร้อมที่จะเรียนรู้ เนี่ยเพราะนั้นเวลาเข้าไปอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนให้เราสังเกตสังการเพราะว่ามีความดีภายนอกเนี่ยความดีขั้นหยาบๆที่จะสอนเรา พอเราจะทำความดีประเภทนี้เราจะรู้สึกดูถูกนะต้องมาทำอะไรกับไอ้อย่างนี้ไม่เห็นมีประโยชน์เลยนะอยากจะข้ามช็อตไปเลยงั้นเถอะ เพราะนั้นทุกวันนี้จึงมีคำสอนลัดสั้นเยอะแยะไปหมดเลยโดยที่ทิ้งความดีภายนอกหมด ในขณะที่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา หลวงตามหาบัวและใครทั้งหลายท่านปฏิบัติธรรมอย่างขั้นลึกซึ้งเข้าใจในพระไตรปิฎกหมดแต่ท่านเอาที่เป็นแก่นเป็นสาระที่จะมาเพื่อการปฏิบัติท่านเลยไม่ใช้พระไตรปิฎกมาด่าว่าใคร ท่านเลยไม่เอาสมาธิมาให้มันเหนือไปกว่าปัญญา ท่านเลยไม่มีวิธีที่จะต้องมาลัดสั้น เนี่ยเรียกว่ามีเงินมีทองเนี่ยจับเงินจับทองได้จับสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้แล้วก็ถือว่าไม่เป็นไรหรอกเราไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะนั้นก็จับไปเถอะนี่ไม่ท่านเคารพท่านไม่ทำ นั่นแหละ ท่านทุกสิ่งทุกอย่างนี่ท่านจึงระมัดระวังอันนี้เป็นปานะ อันนี้เป็นอาหารอันนี้เป็นของที่มีอายุ7วันตามพระวินัยเป็น อะไร เรียกว่า จะมีอายุนะของแต่ประเภทถ้าเป็นอาหารมีอายุแค่ เที่ยงวันเนี่ยฉันไม่ได้ถ้าเป็นของประเภท กิลานะเภสัชเป็นประเภท7วันบ้างเป็นประเภทไม่มีอายุบ้าง อย่างเกลืออย่างเงี้ยท่านก็ถ้าเป็นอยู่ในกลุ่มที่เป็นยานี่อันนี้คือไม่มีอายุแต่ถ้าเกลือเอามาทำอาหารปุ๊บ ถ้ามันลงว่าทำอาหารปุ๊บเนี่ยอายุไม่เกินเที่ยงวันอย่างนี้เป็นต้น ท่านไม่ข้ามไม่ประมาทไม่บอกว่านี่คือธาตุสี่เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นจะเอาอะไรมาปะปนเป็นอะไรก็ได้ไม่มี นั่นแหละนี่ท่าน ละฉันที่โรงน้ำร้อนเท่านั้นไม่เอาไปฉันตามกุฏิกุตังอะไรแบบนี้นี่ท่านเพราะว่าท่านไม่พระที่ตามมารุ่นหลังจะได้ไม่จิตใจฟุ้งซ่านมองไปก็เห็นอาหารอยู่ต่อหน้าต่อตาอดใจไม่ได้อย่างนี้ไม่มีท่านก็แยกนี่คือโรงน้ำร้อนนี่คืออะไรคือท่านทำให้เกิดความ ชัดเจนขึ้นมานี่คือความเคารพให้อยู่ในป่าในดงเสมือนอยู่คนเดียวเหมือนธุดงค์อยู่เพียงลำพังเพื่อที่จะเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาโดยที่ไม่มีสิ่งใดมากระทบกระเทือน ทางหูทางตาให้เกิดจิตใจจะได้คุมได้ เรียกว่าไม่งั้นมีสิ่งที่มันกระทบเยอะแยะไปหมดกำลังเดินจงกรมอยู่ก็เห็นคนนั้นเดินอยู่ข้างใกล้เห็นคนนั้นไอคนนี้จามคนนู้นอะไรต่ออะไรนี่เนี่ยเพราะนั้นเนี่ยท่านจึงทำสภาพวัดให้เป็นป่าเป็นดงแล้วก็ตัดหน้าที่การงานที่จะเป็นเครื่อง หน่วงถ่วงจิตใจออกให้หมดเนี่ยไม่ให้มีไม่ต้องมีกิจนิมนต์อะไรไม่ต้องมีสิ่งอะไรต่างๆนานาที่จะทำให้พระต้องมามีภาระหน้าที่มากมาย แม้การรักษาทรัพย์สินเงินทองของชาติอย่างคลังหลวงท่านก็ไม่ได้ให้พระไปวุ่นวี่วุ่นวายนะเนี่ยก็มีเพียงแค่บางรูปบางองค์เท่านั้นองค์แต่ละองค์ก็ยังเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนายังรักษาสภาวะ ความสงบสงัดภายในวัดเหมือนเดิม มีเพียงบางรูปเท่านั้นที่อาจจะเป็น บุญเป็นกรรมที่ตกแต่งมาก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องไปช่วย ขึ้นมา การช่วยก็ต้องรักษาใจไปพร้อม เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านสอนเหมือนกับไปเป็นพระศาลานี่แหละเป็นพระศาลานี่ต้องรักษาใจตลอดเลยไปคิดอย่างว่าอย่างนี้มาท่านเปรี้ยงชี้เลยว่างั้นหลวงตานั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้าวก็เป็นพระศาลาก็คือมีงานเมื่อมีงานแล้วก็คืองานภายนอกแล้วมันจะดีอะไรเนี่ยแต่เนี่ยท่านสอนให้เราจี้เรา เอาการงานนั่นแหละกลับมาสอนเราเพราะนั้นเราเลยต้องมีความรอบคอบมีความละเอียดละออในการงานมีการทำงานที่ไม่หวังชื่อเสียงเรียงนามไม่หวังลาภยศสรรเสริญจากงานเหล่านั้นทำแล้วปล่อยพร้อมทำแล้วปล่อยวางพร้อมอย่างนี้นี่ได้จากหลวงตามากมายเอาละวันนี้ก็เลยถือโอกาสพูดนะจาก การไปสงเคราะห์ที่ศรีสงคราม เรียกว่าหลวงตาท่านประสบการณ์ในชีวิตการประพฤติปฏิบัติธรรมของหลวงตาเนี่ยอธิบายได้หมดนะตั้งแต่ขั้นต้นขั้นไม่สนใจธรรมะเลยไม่สนใจการปฏิบัติเลยไม่อยากบวชเลยได้น้ำตาพ่อแม่ ได้ความกตัญญูรู้คุณ ของพ่อที่มีต่อพ่อแม่พอท่านขอร้องอะไรมาแล้วไม่มองข้ามไม่ดูถูกนี่ก็เป็นความดีที่สำคัญ บางทีเราเอาความดีประเภทนั้นแต่เรายังเกลียดชังพ่อแม่อยู่มันไม่ส่งเสริม มันเป็นอุปสรรคมันเป็นสิ่งที่กีดขวางทางมรรคทางผล นี่ท่านเป็นลำดับมาเลยตั้งแต่ต้นเนี่ยไล่เลียงมาท่านเคารพครูบาอาจารย์พอครูบาอาจารย์มาทักท้วงก็พร้อมจะปรับจะแก้เพราะนั้นท่านจึงได้ดิบได้ดี ท่านจึงหาทองคำสิ่งที่วัด คุณธรรมของหลวงตาเนี่ยได้ทองคำต้อง13 ตันเนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งแสดงว่าผู้คนเคารพ บูชาท่านท่านพร้อมจะทำอะไรไม่ได้มานั่งเอาวิชาการมาจับว่านี่เศรษฐศาสตร์นะนี่ทุนสำรองนะนี่ทรัพย์สินนะไม่เคารพปั๊บเนี่ยให้เลยท่านจะเอาอันนี้เหรอหามาเนี่ยลูกเต้าละเหลนหลนทั้งหลายพอรู้ว่าหลวงตา ปรารถนาสิ่งนี้เพื่อจะเอามาช่วยโลกทุกคนก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือขึ้นมาเป็นความสามัคคีตั้งแต่วันนู้นจนถึงปัจจุบันนี้หลวงตาท่านละไปแล้วความสามัคคีความรักในโอวาทคำสอนหลวงตายังมีอยู่จึงได้มีผู้สืบต่อ สืบหน่อต่อแขนงไปได้ต่อไปเรื่อยๆเอาละสมควรกับเวลา
รับพร ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อายุวัฏโก
ธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภลวัฒโก วนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวะสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต